ทีมงานกำลังเฮ็ดเนาะกินครับพี่น้อง
มันสุกกว่านี้มันบ่หวาน
เออปิ้งปลาสั่นเพิ่นว่าปิ้งปลาหวานมานี่ปลาแซ่บๆพี่น้องน้ำลายไหลเลยหิวข้าวบ่
โอ้ยบ่งามว่าบ่ใหญ่
เป็นได เออพอโอ้
หมูเสร็จหมู
หมดแล้วครับยองแล้วครับยองแล้วโอ้ล่างดีมึงดูมึงดูมึงดูบักไงเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องเนาะ พบพอกับคำสีอีกครับ
ไอ้โอ้ย
ค้อนเฮาค้อนลากก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ
เออปลาเหยียบ ไม่แหหมู่บ้านนี่
ค้อนลากเอาเสือกเสือกมัด มัดใส่กับอัน ไม้ครับพี่น้องเนาะ เป็นท่อนเป็นท่อนนะครับเขาก็สิลากตามพื้นไปนะ ไปโดนปลาปลาที่มุดตุ่มเขาก็จะได้จับเอาละพี่น้องเนาะ มากับทีมงานพี่สมรครับมื้อนี้นำทีมงานมา ช่างดอนเนาะครับ มื้อนี้เขาก็มาลองเบิ่งครับพี่น้องมันสิได้บ่มันสิมีตัวบ่มื้อนี้เนาะวันนี้ปลาคอเก็บหมดครับมื้อนี้น้ำเนาะครับพี่น้องมัดไว้ตรงกลางนะเป็นสัญลักษณ์ว่า
กลาง
ค้อนมันไปฮอดใส่แล้วเนาะเห็นบ่พี่หมอน
ครับ
มัดตรงกลางให้
เป็นกลางครับ
อันนี้ค้อนไม้มันเฮ็ดไม้ครับพี่น้องนี่ค้อนเนาะมันจะมัดติดกันจังซี่ครับ มีกะละมังครับพี่น้องที่ซูมเนาะ ที่ซูมก็ลองเบิ่งมื้อนี้ ลองเบิ่งพี่น้องเขาสิพ้อปลาหยังมื้อนี้ ผมว่ามันป่า ทางดอนมุดแล้วครับพ่อบ่เนาะทางดอน ต้มเลิกพี่น้อง ไปไหนอู้บักไงเลย
โอ้ย ใหญ่เลย
พุ่นพุ่นพุ่น ฟ้องพุ่น
คือตัวใหญ่นะขึ้นอยู่พุ่นตัว
ไงบ่
นี่เด้
เนาะพอได้อยู่นั่นเอ
เออพอได้อยู่นี่ซ้ำนี่ใครอยู่ปลา
อซ้ำนี่ใครอยู่เนี่ย
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
เออเออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คนเยอะพยมซุ่มแล้วครับ
เออลงซุ่มแล้วข้างนั้นครับพี่น้อง
เออซ้ำนี่ยังใครอยู่
ปลา ปลาเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง พอเห็นแล้วพอเห็นแล้ว เมียนมาพี่พูดไฟจุดๆอยู่ ก่อนท่านไปหอด โอ้ได้แล้วเว้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ห่วยขอนอยู่หน่อยโอ้ขอน
รถหนาเขาอยู่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไงบ่โอ้ใครนะอยู่ใครนะ
พอได้อยู่พอได้อยู่ มันจะแฉลบแฉลบไปเหยียบทีกันเลย
พุ่นใครอยู่พุ่น
เออรุ่นนั้นใครอยู่นั่นนะ
เออใครเขาเขาต้มอยู่
แต่ก็ยังปั่นนินอันสีอัน ขาวๆเนาะ
เออน้ำมันไอ้นี่ไหม โอ้แซ่บแซ่บเลย
ว่า
ก็ใช่
เอาอยู่เอาอยู่
ผมบอกป๋ายังวะเมื่อกี้นี่
ปลานินลายอยู่บนตัวขาว
ลง พ่นพ่นพ่นป๋าขึ้น
อืม เอาหมดแล้วครับสร้างดอนครับ สร้างหมอน หมดพร้อมกันไผสิได้ขึ้นก่อนหมู่เนาะเอาสร้างดอนขึ้นแล้ว
ไปสั่งเลย
อืม
ไปสั่งมา
เตะเงียงมันแม่
เจ๋งเงียงอะดี
เอา
พุ่นพุ่นพุ่นทั้งหลังพี่นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
หันหลังขึ้นแม่
นั่นฟ้องบางไงนั่นน่ะ หมดแล้วครับนั่นทั้งหน้าพี่
หวยไม่ยังอ่ะ
นี่ข้างขวดนี่ก็เมียน นั่นน่ะฟ้องฟ้องไงพี่นั่นแต่เห็นป่ะ แล้วหน้าพี่น่ะฟ้องไงนี่
ไหน
โอ้ลงไหลขึ้นไหลอยู่พี่น้อง
เอาคือบ่เห็นล่ะย่างไหม
เออใครแน่อยู่ซ้ำนี่
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่พอได้
เออขั้นรุ่นหนึ่งไข่อยู่นะ
นี่นี่โอ้ ตัวใหญ่อยู่
มามามาตัวพอได้อยู่ดิ
เออให้เพิ่นนั่น
นี่
เดี๋ยว
อ๋อเพิ่นกันจับปลาอยู่ทางนี้มันได้หลายเห็นบ่ เอากระมังมาใส่
ใส่ปลาเนี่ยแล้ว
บ่โอ้
ใส่อยู่หม้องไหน
นี่อยู่ใต้ตีนผมเนี่ยพี่แต่ว่าตัวมันใหญ่หรอกโอ้มันสิเฮียด้วยนี่ตีนฟังพี่พี่ขาฝั่งนี้
ฟังไหน
นี่ใต้ขานะใต้ขานะ
เออนี่ป่ะ
เออใต้ขาใต้ใต้ฝาตีนเลยเนาะ
เออเอาไปเลย
อ้าว ตัวมันใหญ่เนาะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่ คุณครับ โอ้ โอ้เป็นไง
จัก
ตั้งดอน
บึกเด้
คืออยู่ดิ โอ้นั่นบักไงเลยนี่ฟ้องนี่ เนี่ยแต่ดอนมันนี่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 
อีกตัวนึง
นี่นี่ข้างนี่ข้างกันนี่
เดี๋ยวเอาปลา มันขึ้นบัวกันป่าเลยถ้าไม่ขึ้นลำเลียมไล่ไหม
ว้า
แบบนี้เห็นบ่ดิ
ปลาบ่นี่
ป่าแบบนี้
อืมสร้างดอนว่าป่าครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนที่พ่อบ่
บ่พอทำ
ไล่ไม่บ่มีเลยบ่
บ่พอซ้ำแต่ว่าหมดพี่น้อง เบิ่งผลงานเพิ่นเดี๋ยวขึ้นมาบ่
ปลาคอคือบ่ลงบ่
อืมหมดแล้วมันบักลึกเลยบัดนี้เป็นไดอู้ ป้อมบักไงแหม่
โอ้ดี
ป้อมบักไงแหม่ โอเค
มึงเสร็จกู
มันเจ็ดกูจักมันหยังนั่นขยะเอาเท่าใดบุ
ก่อนยังบ่ถึง
เหรอ พอวะเลยเดี๋ยวนี้ หมดแล้วครับป้องไงครับ สร้างเบิ่งสร้างดอนเบิ่งฝีมือสร้างดอนเดี๋ยวขึ้นมาได้บ่ หมดแล้วครับยองแล้วครับยองแล้วโอ้โหล่างดีเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูบักไงเลยครับโอ้โหสร้างดอนสร้างดอนสร้างดอน บักไงเลยครับเกือบโลครับตัวนี้ เออเป็นโลเลยครับตัวนี้สร้างดอนเอาแล้วเอ้เฮียเด้อเฮียนะ ไหนจะหาตัวกับพ่อนะผมว่านะ
ขึ้นไป
เออ
โลดเลย
ยังบ่พอ
ปึ๊ดเลยไหม
ค่อยๆไปค่อยไป
โอ้ผมมาวนตัวนี้นะ
เออมันห่วงห่วงหน้าห่วงหลังไง หนอนมุนนะครับสร้างหนอนมุนนะครับมื้อนี้เขากับมาลากนะครับลากขอนนะครับลากขอน กดปลานิ้นครับเป็นไรสร้างดอน เอาเบิ่งกันนะตัวน้อยก็โซ่เจ้ากันเลยเออพอได้อยู่ อืม พอได้จีพอได้จีพี่น้อง หมดอีกแล้วครับสร้างดอน สร้างดอนกำลังมุดปลานิ้นครับพี่น้อง เป็นไดนอเป็นไดนอมาฮอดปีละวันอ๋ออ๋อ พ่อว่าล่ะ
งมน้ำคอนไม่ไป
โอ้มุดปั่นแค่เว้ย สมาสมคือยังตัวใหญ่อยู่เลย
มันก็โดดออกมาตัวนี้ อ๋อ ไหนละเมื่อกี้มันลงหลายได้ล่ะ
เออลงหลายได้เมื่อกี้นี่
ไหนล่ะ เพียเพียเพีย
อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กำลังงามกำลังงามเอา
งามอยู่ครับ
เอาไปพี่นิดนึงขยับไปนิดนึงแล้วค่อยขยับไป มันจะตื่นออกมาจากนี่นะผมว่านะ
เอาไปขยม
เออขยับขยมออกมาก่อนนั่นล่ะ พุ่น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 พี่ มุดทางดอน
แต่ แต่นี่เออไปแล้วเออเออมันบ่ลง
โอ้คันมันอันแนวรอบเนาะ
ไม่ได้ล้อมนี่โอ้ตรงนี้พอๆว่าอรุณเลย พอๆกับนั่นเลยแต่ว่านั้นมันใหญ่กว่า
พ่อว่าลูกพี่โอ้ได้อีกตัวละ
มันไม่ตัว
นี่นะเดี๋ยวจะมาคุย
เออตัวใหญ่อีหลีว่ะ
หายังมา มันมีตัวใหญ่กว่านั้นกูจับเมื่อกี้จับไม่อยู่
มีแต่รุ่นนี่เลย อืม
มันลงมาจับแล้ว
เออมันบ่ลงดิน มันเพราะมันมุดนี่นะ
ป่าใครแน่อยู่เด้
เออนี่ปลาใคร
เออปลาแข้งกำลังงามเนาะ
ปลายัง
ปลายังล่ะเอาปลานิ้นน่ะกำลังงามเนาะ
ไปแล้วนะโอ้อะไรวะ
น่ะได้อีกแล้วนะโอ้ย
อยู่ได้นี่ แล่นไปแล่นมาอยู่
มันแลนโมออกไหมไม่ยอมออก
อืม
พี่ชวนจับได้สองสามตัวล่ะ มันอยู่ในแต่อันเฮือใหม่พี่น้องงาใหม่ปลานิ้นเนาะ ทีมงานกำลังอดระเวงจับเอาครับ
นี่เห็นบ่มีตัวดีๆเอามาเนี่ย
เออกำลังงาม
หางแดงจิ้งครึ่งหมดเลยอยู่นี่
หางเด็กยิ่งครึ่งแน่นอน
โอ้ตัวใหญ่
อยู่วะ
เออนั่นได้แล้วได้แน่อยู่
โอ้ได้แล้วได้หลายตัวแล้วเนี่ย
รุ่นเดียวกันแหละ
สามสี่ตัวนะกำลังงามท่านเอาเลย
นี่ ว่าเขาจับกันสามมือเลยไม่ได้จับกับเขาจับตัวนี่
อ๋อจับเอานี่นะเขา เป็นไหน
มาเอากระมังมา
เอาปักแง่เลยวะ
โอ้ใหญ่เติบด้วยกันนะ
นั่นคนเอาทีละสองทีละสามพี่น้อง มุดจับครับ มุดจับเอาจับเอา อยู่นี่
ได้น้ำเขาละตัวป่ะเนี่ย
โอ้น่ะ
ได้มา
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ไอตัวอยู่เดียวตัวไหน
โอ้ มันเอาขึ้นมาบ่สวยไหม
ตัวไหนอยู่
ถังถัง
พุ่น
เอาเลย
ดึงก็โลดหูเสือกใกล้ฮะ
เสือกมาบ่เสือก
ใกล้นี่แมนอยู่ไก่
เอา
นั่น โอ้
เออรุ่นนี่เออ
มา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 นี่กำลังงามเลยนี่
เอาจับ
เอ้ยอย่าให้จับมือจับเมื่อกี้ตัวหลุดเมื่อกี้นี่เสียดายเว้ยล่ะ นี่ตัวงามเนาะนี่กำลังแซ่บนี่
เป็นโลเลยเราได้เนาะ
เออได้หลายสิบตัวแล้วนะ มุดอีกแล้วสร้างดอนเนาะ ขวดน้ำมุดเรื่อยๆครับ
โอ้ยไปจ่อย
มันอยู่ไกลแนวนี่แหล้ว
หาอยู่นั่นละ
มัดไว้รถ
เออนั่นแหละมัดไว้หันแหละ สร้างดอนมุดยังทันได้ขึ้นอยู่ครับ พ่อว่าสร้างดอน
ฮะ
พ่อพ่อวะ
อ๋อมันก็ปืดปัดปืดปัด
ปืดปัดอยู่หันแหละสิ
แต่มันลงมันพอมันลงดินเนอะใครอยู่
ลง
เออเมื่อท่านลงตัวบ่ลงกับบ่ลง
เนี่ย
นี่ดิ
โอ
คุณอ่ะ
้
ดอนนี่ใช้เอาแน่นอนมัน
โอ้ดอนนี่
เจ้ามาใกล้ๆจับ
สร้างดอนนี่ว่ามันขี่ๆแล้วนี่
เดี๋ยวนี่ว่ามันจีจีเลยนี่
เออ
ขี่หมาชัดๆ
<laughs>
ลงไปกับแม่นโลดไหมล่ะ
ลงไปกับเมียหล่นวะ
เออพี่มือเลย
แน่ใจได้จังลงกันวะ
เออจับไปนี่เออตัวบางใหญ่นี่
ทีมงานเขากำลังหมุดป่า มันนี้เขาก็มาลากขอนครับพี่น้องลากขอนหาปลานิลครับ อยู่คลองสวนนะครับคลองสวนนะครับ
นี่ดินี่ดินี่ยังสนิทบุบบับบุบบับนี่มันมาอย่าง
มันลงต่อสองตัว
อืม
เออสวยสวยสวยกำลังงามกำลังงามเดี๋ยวฝ่าฝ่าได้ฝ่าหาเขาได้
ได้อยู่รุ่นนี้งามอยู่
มันลงสองตัวพุ่นนะ
เขาไปลงหา
บ่
ออกไปตัวนึง
ออกตัวหนึ่งลงผมโอ้ไม่หยังเนาะบ่นี่ สร้างดอนมุดหยังอ้าว
ป่าเลยนะ
เอาแล้วกำลังงามป่ากำลังขึ้นดีนะผมว่าช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกัน
ทีมงานกำลัง
กำลังงามกำลังงามกำลังงาม
ทีมงานกำลังได้ป่าครับพี่น้อง
นะ นะครับนะครับ
กระชังกระชังกระชังข้างหลังไหนมันหยังห้อยตีนเหรอ
รุ่นนี้ก็เพราะว่าเลยนะ
เออ
แต่ป่าหางแดงนะบ่คือป่า
เออ
เออป่าหางแดงเนาะ
ล้างสะอาดเนาะ
เอามาเอาป่านี่เอาป่านี่ตัวใหญ่อยู่ดิ
เราหลอดไฟเราหลอดไฟ หลอดไฟใครอยู่
บ่ต้องซุ่มบ่ต้องซุ่มอยู่ใต้อยู่ใต้ใต้ฝาตีนนะอยู่ใต้ฝาตีนผมนะอ่ามุดลงมาเลย
เยี่ยมไป
อยู่อยู่นี่น่าสิมี
เรียกว่ามันนานอยู่ใจนี่วะ แล้วมันคือบ่เห็นมั้งวะ
เป็นไง
โอ้ยพองามว่าบ่ใหญ่
เออพองามอยู่ดินะ อันนี้แหละกำลังงามดีวะผมว่า
ซุ่มซุ่ม
เอาซุ่มนี่ใส่ละเดี๋ยวผมเอาซุ่มนี่ให้พอบ่
เออซุ่มโอ้ย
บาบ่ให้ยัง
เออ
เอา
มาแล้วเดี๋ยวล่ะ
โอ้ไปเอาไปเอาไว้ก่อน
บ่แม่นตัวนั้น
ตัวใหญ่ตัวหน่อยเอาปะหน่อยเอาก่อนตามมัน
เอาเอาแต่บ่น้อยดอก
หลายอยู่หลายอยู่
ตัวใหญ่อยู่
มามาเอากระชังมาใส่ นี่ตัวสองตัวแล่นไปตัวใหญ่มันออกไปแล้วล่ะ
มันแล่นมาสิแล้ว
เออ
ทีมงานเขาก็เก็บไม้แล้วครับพี่น้อง ไม้ลากกดป่านะครับปลานิ่นครับ ส่วนมากปลานิ่นปลาคอนะแต่ว่าปลาคอจับบ่ได้ครับมื้อนี้เนาะ ทีมงานกำลังเก็บนะครับ หมายแรกอะไปเบิ้งครับป่า ในหลายปานไหนเนาะอยู่เทิงเนาะ ตามเบิ้งครับพี่น้อง
คิดเบื้องก็สามกะละมังเนี่ย
อ๋อ
ว่าน
มิตรรุ่นมิ
แม่ฉัน
ทีมงานกำลังเห็ดเนาะกินครับพี่น้อง
มันสุกกว่านี้มันหวาน
เออปิ้งปลาสั่นเพิ่นว่าปิ้งปลาหวานมื้อนี้
เจ้าก็เอาหน้าห้อง
ปิ้งปลาหวานๆมาสั่น
มันอามดา
ต้มปลาพร้อม
เดือดอยู่ใกล้เดือดแล้วเดือดอยู่เรื่อยๆนะ
เออ ขั้นใจห้องก็ตั้งใส่หัวใจ <laughs>
ใจห่อนเนาะ
ต้องใจเย็นๆ
ใจห่อนเนาะ
อันพักอิหยังพักคมบ่นะพักคมบ่ พักคม
กล้วยก็ห้องพักไข่เหา
ไข่เหาว่าซั่น
แกงใส่ปลาข้อเขาท่า
เออปลาคอหักบ่ได้
บ้านเฮาเขาก็ห้องพักกระดังขม
กำลังผมบ่
ต้มปลาพี่น้อง
ไปก้อยได้คือสิคักเนาะ
ต้มปลาแซ่บๆเนาะ
ใส่ปลาขาวพุ่นนะ
เอาเจ้าคือบ่ใส่หมากใบนั่นนะ
มันขมตอนนี้ก็ขมพอตายเลยพอดีไปใส่ผักกี่ขม
บ่ อืม เอาผมจะต้มขมเนาะ
โอ้ย
โอ้น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
ใส่หมดแดงเนาะบ้านนอกเฮาเนาะ
คันบ้านเฮามีมดแดงมันอยู่นี่บ่มีมดแดง
คลุกหมดแดงลงโอ้ยแห้งสีแสบคัก
อันนี้มีแต่มดแดงทรายแล้วบ่
ต้มปลาแซ่บๆพี่น้องน้ำลายไหลแล้วหิวข้าวบ่หือ
นี่นี่มีดนี่มีดใหม่ๆเนี่ยเอาไปหล่น
ซิมดูสร้างดอน
โอ้เขาท่าเด้
เอาซิมเบิงซิมเบิง
กันไปผู้เจ้าหมอหูใหญ่ๆไปหล่น
โอ้เขาท่าเขาท่า
มีหมอเพิ่นไปเฮ็ด
เข้าท่าว่าซั่นสร้างดอนว่า
งานอยู่นอกมันดำ
ปลาเรือ
หนึ่งผู้หนึ่งไงเลี้ยวหัวมองนี้
ที่แล้วอ่ะ
กินข้าวพี่น้องกินข้าว กำลังกำลังตำแตงครับแม่บ้านกำลังตำแตงอยู่ครับ
ไม่ได้แอกี้ได้อยู่บ้าน
จางแอร์ครับ
สร้างแอร์ทีมงานสร้างแอร์ครับทีมงานสร้างดอนเนาะสร้างสมอน
ร้านร้านพงศักดิ์แอร์
อ่าพงศักดิ์เล็กอ่าไม่สร้างพงศักดิ์พงศักดิ์แอร์
ศักดิ์เล็กมันสอสอพงศักดิ์แล้ว
ติดต่อได้ครับ
นักมวยแล้ว
ใส่ประกอบเอ
ยันพิษกระบุนเมีย
กระบุน เมียบ่ปานใดยัน
ยัน แม่บ้านพิษกระบุน
ของขมคือเหลือตัวเดียวคือจังได
ปาดสีเป็นตาย้านแท้
ก็ทายเราสิตัดออก หมายถึงว่า
คือของขม